สวัสดีครับ ช่างหนุ่มรีวิวรถมอเตอร์ไซค์นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ PCX 150 นะครับ ตอนนี้น่าจะปี 2017 นะครับ ลูกค้ามาเปลี่ยนเยอะอยู่นะครับ ก็ จะเป็นผู้ยึดโคมไฟด้วยนะครับ แล้วก็ไล่น้ำมันโชคใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนซีลคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ทำชุดข้างนะครับ ชุดห้องสายพานนะครับ อันนี้ก็กำลังไล่ประกอบอยู่นะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็เป็นผ้าเบรกลังนะครับ แล้วก็สายเบรกนะครับตัวบนนะครับ แล้วก็จะมีแผงคอนะครับ ทั้งชุดนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ก็รอเอาทีละส่วนกันนะครับ จะมาสอนทำโชคหน้านะครับ เป็นซีลนะครับ ไล่น้ำมันใหม่นะครับ ว่า ใส่ยังไงประกอบยังไงนะครับ แล้วก็แกะยังไงนะครับ แล้วก็วิธีใส่ซีล เติมน้ำมันโชคเท่าไหร่แล้วจะมาทำให้ดูนะครับ ก็จะอยู่ในคลิปนี้คลิปเร็วเลยนะครับ PCX 150 นะครับ สวัสดีครับ ช่างหนุ่มฮอนด้า44นะครับ อันนี้ก็ผมจะมาสอนวิธี เปลี่ยนซีลใหม่นะครับไล่น้ำมันโชคใหม่นะครับของ PCX 150 นะครับปี 17 นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะเอาน็อต ก๊อก17 ตัวนี้นะครับ ออกนะครับ ยิงออกกันนะครับ ถ้าเรายิงออกเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาน็อตนะครับ จะมีน็อตตัวหนึ่งครับวางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็งายขึ้นนะครับ แล้วก็จะมี5 มิลอยู่นะครับ ตัวล่างนะครับ ก็ยิงออกนะครับ ยิงออกนะครับ ก็จะเป็นน็อตหกเหลี่ยมนี้นะครับ แล้วก็จะมีแหวนท่องแรงนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ถ้าไม่ออกก็ไม่ต้องออกก็ได้นะครับ แล้วก็ทีนี้ก็ออกทีละชิ้นนะครับ ก็จะมีสปริงนะครับ แล้วก็จะมี ลูกสูบโชคนะครับ แล้วก็สปริงตัวเล็กนะครับ แล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ สามารถดึงออกได้เลยนะครับ ตรงเสร็จไปตรงนี้นะครับ ก็จะมีปลอกโสมนะครับ ตรงลูกสูบโชคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ยึดกัน เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเอาซีลกันฝุ่นนะครับ งัดขึ้นเลยนะครับ สามารถเอาออกได้เลยนะครับ แล้วจะมีกิ๊บนะครับ ล็อกข้างในนะครับ เอากิ๊บออกก่อนนะครับ กิ๊บล็อกซีลนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาซีลออกนะครับ ถ้าเกิดเราไม่รู้จะออกยังไงใช่ไหมก็เอาผ้ามาลองกันนะครับ ตรงนี้นะครับ หรือจะเอาเครื่องงัดยางก็ได้นะครับ ยัดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ตรงๆนะครับ แล้วก็เอียงๆหน่อยนะ แล้วก็ดันอย่างนี้นะครับ เห็นไหมออกไหมฮะง่ายๆนะครับ เด็กงัดยางตัวเดียวนะครับ ตัวข้างในนะครับ ก็จะมีแหวนตัวหนึ่งนะครับ แหวนลักษณะนี้นะครับ อันนี้เสียไปหนึ่งข้างนะครับ ต่อมาก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เหมือนกันนะครับ ยิงเหมือนกันนะครับ ยิงหัวมันออกครับ ยิงเลยนะครับ ก็เอาน็อตวางไว้ก่อนนะครับ เหมือนกันนะครับหงายขึ้นนะครับ แล้วก็ยิงน็อตหกเหลี่ยมนะครับออกนะครับ นี่ก็จะมีแหวนกันน้ำมันตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็ดึงออกนะครับทีละชิ้นนะครับสปริงนะครับ แล้วก็ ลูกสูบนะครับแล้วก็สปริงตัวเล็กนะครับแล้วก็แกนโช๊ค อีกตัวนึงก็เหมือนกันนะครับง่ายๆนะครับ ก็ดึงออกนี้นะครับแล้วก็เอาคลิปออกก่อนนะครับทุกครั้งก่อนจะเอาซีลออกนะครับ เอาเสร็จแล้วนะครับแนะนำให้ก็เอาผ้ารองกันนะครับทุกครั้งนะครับเดี๋ยวแกนโช๊คลูกค้าจะเป็นรอยนะครับแล้วก็เอียงหน่อยนึงนะครับงัดออกเลยนะครับ ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ต่อมาก็เอาแวนออกนะครับ ทีนี้ก็จะทำการล้างก่อนนะครับเดี๋ยวล้างเสร็จแล้วจะมาประกอบให้ดูนะครับว่าเติมน้ำมันโช๊คเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ล้างเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะข้างนอกข้างในนะครับ ก็ล้างคราบเก่านะครับ ออกให้หมดแล้วนะครับตอนนี้ก็จะมาสอนประกอบนะครับ ว่าประกอบยังไงเติมน้ำมันโช๊คเท่าไหร่นะครับก็นี่ก็จะเป็นซีลตัวใหม่นะครับแล้วก็น้ำมันโช๊คนะครับ เดี๋ยวจะมาประกอบนะครับ ทีนี้ผมจะมาใส่ซีลโช๊คนะครับ แล้วก็เอาน้ำมันเครื่องนะครับใส่ตรงกระบอกกันนะครับแล้วก็มือลูบๆนะครับป้องกันซีลมีปัญหานะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ทีนี้ก็ใส่น้ำมันตรงซีลด้วยนะครับ สองตัวเลยนะครับ เอามือลูบๆนะครับ ก่อนจะใส่ซีลนะครับอย่าลืมนะครับจะมีแหวนตัวหนึ่งนะครับของ PCX 150นะครับ ใส่แหวนแล้วนะครับแล้วก็ใส่ซีลนะครับ ก็จะมีลูกป๊อกนะครับ30 ซองนะครับจะพอดีกับ ตรงเป้าตรงนี้นะครับ ก็เอาค้อนตีลงนะครับเบาๆนะครับ แล้วก็เช็ดดูนะครับ ถ้าเกิดใส่กิ๊บได้ก็พอแล้วนะครับ ต่อมาก็ใส่กิ๊บล็อกรอเลยนะครับกิ๊บตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วต่อมาอีกตัวหนึ่งนะครับก็ใส่แวนกันนะครับ แล้วก็ใส่ซีลกันน้ำมันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับตีนะครับ ถ้าเกิดใส่ซีลได้เอาใส่กิ๊บได้ก็พอแล้วนะครับไม่ต้องตีแรงนะครับเดี๋ยวซีลจะมีปัญหา แล้วก็เอาตัวนี้นะครับวางไว้ก่อนนะครับ ต่อมานะครับเอาลูกสูบโชคนะครับแล้วก็จะมีสปริงตัวเล็กนะครับแล้วก็ยัดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ยัดสุดแล้วนะครับเอากระบอกโชคมาข้างหนึ่งนะครับเอาแกนโชคมาข้างหนึ่งนะครับแล้วก็ยัดลงอย่างนี้นะครับ ปล่อยลงไปนะครับแล้วก็ใส่สปริงนะครับสปริงจะมีฝั่งถี่นะครับแล้วก็ฝั่งห่างนะครับเอาฝั่งถี่ตรงนี้นะครับลงนะครับลงอย่างนี้นะ ต่อมาง่ายขึ้นนะครับ ง่ายขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ปลอกนะครับใส่ปลอกแกนโชคนะครับ เสร็จแล้วนะครับต่อมาแกนกระบอกนะครับ ใส่ลอกนี้นะครับ ทีนี้ก็เล็งให้ตรงรูนะครับถ้าเกิดได้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีแหวนท่องแรงตัวหนึ่งนะครับตัวนี้มันติดค้างมาอยู่แล้วนะครับก็ใส่น็อตหกเหลี่ยมเข้าไปเลยนะครับ หมุนเข้าไปให้สุดนะครับ หมุนให้สุดเกลียวนะครับ แล้วก็ยิงนะครับ อันนี้ก็เสร็จไปหนึ่งข้างนะครับก็วางไว้ก่อนนะครับ อีกข้างนึงก็เหมือนกันนะครับหยิบแกนลูกสูบโช๊คนะครับแล้วก็ใส่สปริงนะครับ แล้วก็ยัดลงเข้าไปในกระป๋องนะครับ แล้วก็ใส่สปริงนะครับผันผีลงนะครับ หงายขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ปลอกลูกสูบนะครับ ทีนี้ก็เอาแกนลงนะครับ แล้วก็เล็งให้ตรงกันนะครับแล้วก็ใส่น็อตนะครับหกเหลี่ยมนะครับ หมุนท้ายสุดนะครับไม่ต้องรีบ ถ้าเกิดเราไม่ใส่สปริงนะครับตัวลูกสูบข้างในนะครับมันจะหมุนตามนะครับ ต้องใส่อย่างนี้นะครับจะง่าย ทีนี้ก็น้ำมันโชคนะครับ จะเติมข้างละนะครับ116นะครับมีค่าตกลบอยู่นะครับ 2.5 นะครับ อันนี้ก็100นะครับขีดละ2ครับ2 4 6 8ก็จะประมาณนี้นะครับ116นะ ทีนี้ก็งายขึ้นมานะครับแล้วก็จับนี้นะครับ แล้วก็เติมเข้าไป เดี๋ยวกันนี้ ต่อมาก็จะไล่อากาศนะครับในกระบอกโชคนะครับก็ยกขึ้นยกลงนะครับเพื่อให้มันหนืดนะครับถ้ามันหนืดก็พอนะครับ ก็ยกขึ้นอย่างเงี้ยถ้ารู้สึกนะใช้ความรู้สึกนะครับถ้าเกิดหนืดก็พอแล้วนะครับ ต่อมาก็ใส่น็อตเดิมนะครับแล้วฝาปิดนะครับ ทีนี้ก็ยกลงกันนะครับ ได้นะแล้วก็เอาผ้าเช็ดนะครับคราบน้ำมันนะครับ ถ้าเราเช็ดเสร็จแล้วนะครับต่อมาก็ซีลกันฝุ่นนะครับใส่ลงไปนะครับ แล้วกดเข้าให้สุดนะครับ นี่ก็เสร็จไปแล้วข้างหนึ่งนะครับ ต่อมาอีกข้างก็เหมือนกันนะครับ ก็เติมเข้าไปนะครับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไล่อากาศนะครับทุกครั้งนะครับ ถ้ามันเดือดก็พอนะครับ นี่ก็ติดเนาะ แล้วก็ผ้าเช็ดน้ำมันนะครับ แล้วก็ใส่ซีลกันฝุ่นครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับก็จะประมาณ